สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาขอเกาะกระแสเรื่องการดูแลพนักงานกับนายจ้างของพี่ Kyutae Oppa นะครับ เนื่องด้วยกระแสของพี่ Kyutae ทำให้ผมรู้ว่าพี่แกดูแลพนักงานดีมากๆ เงินเดือนดี สวัสดิการดี แต่แกก็โดนทรยศเพราะความเห็นแก่ตัวของพนักงานคนคนนั้น ผมไม่ได้ตามอ่านเมนต์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าโดน Facebook แบนเนื่องจากไปทะเลาะกับคนอื่นเรื่องสีเรื่องคนผิวสี ซึ่งจริงๆไม่มีใครผิดนะครับผม ทางนั้นเขาก็ไม่ได้เหยียดอะไรแรงมาก ก็คือเขาไม่ได้เหยียดเลย เพียงแต่ว่าผมโมโหมากเกินไปเท่านั้นเอง มากลับเข้าเรื่องเลยกันครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าต้องมีประชาชนบางส่วนเนี่ย คิดว่านายจ้างไม่ควรดูแลลูกน้องดีจนเกินไป เพื่อจะทำให้เกิดอะไรแบบนี้ อันนี้อยากให้คนเข้าใจก่อนนะครับว่าคนชั่วที่ไม่ยอมกลับตัวกลับใจเนี่ย ไม่ว่าจะได้อะไรดีๆ หรือทำอะไรแย่ๆใส่เนี่ย มันก็เพราะว่ามันเขาก็จะแย่อยู่แล้ว เพราะว่ามันกู่ไม่กลับ <coughs> แต่ไปทำไม่ดีใส่เขาเนี่ยก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คนคนนั้นเนี่ยถลำลึกไปอีก ขออภัยที่ไอเมื่อกี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยการกดขี่พนักงานเนี่ยไม่ดีอย่างรุนแรงเลยนะครับ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าคนที่เราไม่ยอมให้เงินเดือนดีๆ สมเหตุสมผลกับค่าครองชีพเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นคนเลวเพราะไม่พอกิน เนื่องจากว่าเขาก็อาจจะไปทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายเพื่อหาเงินเพิ่มครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าสมัยนี้งานมันไม่ได้หาง่ายๆ ส่วนใครที่บอกให้ปลูกผักกินเอง เลี้ยงสัตว์กินเองก็ใจเย็นๆก่อนครับ เพราะว่าการจะทำแบบนั้นน่ะ ต้องใช้ทุนพอประมาณเลย หากค่าแรงที่ได้ไม่พอกับค่าครองชีพ ก็จะหาทุนมาทำอะไรแบบนี้ได้ยากนะผม เพราะว่าการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็มีต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารสัตว์ ค่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ค่ากรง ค่าแปลงผัก ค่าปุ๋ย แล้วก็อีกมากมายครับผม และที่สำคัญคือมันไม่ง่ายนะครับผม การเลี้ยงสัตว์หรือทำการเกษตรเพื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับผม ถ้าใครคิดว่าการทำอะไรแบบนี้ง่ายเนี่ย ระวังคุณครูวิชาเกษตรกรของคุณเนี่ยจะโกรธเอาได้นะครับผม และจะหาว่าผมไม่เตือนไม่ได้นะครับผม และที่สำคัญคือการให้เงินเดือนสวัสดิการที่เป็นธรรม ก็เป็นการซื้อใจพนักงานด้วยนะครับผม พนักงานน่ะที่เขาเป็นคนดีหรือเป็นคนธรรมดาเนี่ย เขาจะได้ไม่ทรยศเราในกรณีที่เป็นคนดีหรือคนปกตินะครับ ย้ำเอาไว้ เพราะว่าทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ผลิตได้ยากมากเลยนะครับผม แล้วก็หายากมากด้วย เพราะงี้ต่างประเทศเขาก็เลยให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคลเป็นอันดับแรก ดังนั้นใครที่กลัวว่ารักพนักงานดูแลพนักงานดี เขาจะกลายเป็นคนไม่ดีแล้วก็ทรยศเราเนี่ยไม่ใช่นะครับผม การซื้อใจลูกน้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้นำต้องทำกันนะครับผม ผมจำคำคมนี้ได้เลยมาจากโรโรโนอาโซโลในวันพีซตอนที่ซ่อมเรือแมรี่ครับผม ตอนภาคอะไรวะ Water Seven Water Seven จำได้แล้ว โซโลเขาพูดไว้ว่ากลุ่มโจรสลัดที่กัปตันไม่เหลือบารมีต้องล่มสลายอย่างแน่นอน ผมไม่อธิบายเพิ่มนะผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะ get อยู่แล้ว เพราะงั้นการที่หัวหน้าดูแลลูกน้องดี ลูกน้องทำงานให้หัวหน้าได้ดี บริษัทนั้นจะไปรอดและแข็งแรงจนถึงวันที่พวกเขาเกษียณไปแน่นอน ผมเลยขอร้องเลยนะครับว่าการให้แรงงานและให้พนักงานดีๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่ครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยไปดูอุลตร้าแมนไดนาก็ได้ผมเรื่องนี้ก็ชัดเจนมาก เรื่องนั้นเนี่ยหัวหน้ากับลูกทีมเนี่ยรักกันสุดชอบมาเลยผมสามัคคีกันสุดๆตอนที่ผมดูไปดูมาเนี่ยทั้งตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหน่วยซุปเปอร์กัสของอุลตร้าแมนไดนาเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าผม เหมือนหัวหน้าเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าผมเหมือนหัวหน้าเนี่ยเป็นพ่อที่ต้องคอยเลี้ยงลูกๆหรือไม่ก็แบบว่าเลี้ยงน้องหรือไม่ก็เป็นพี่ใหญ่ที่คอยเลี้ยงน้องๆมากกว่าครับผม ก็ตามนั้นผมก็จากกรณีของพี่ Kyutae Oppa เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ที่เป็นนายจ้างหรืออะไรเนี่ยช่วยดูแลลูกน้องต่อดีๆต่อไปด้วยนะผมเพราะว่าการดูแลลูกน้องให้ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะผมทำไปเลยครับผม ส่วนถ้าเกิดเขาทรยศหักหลังเราเนี่ยก็ต้องจับดำเนินคดีต่อไปครับผม แล้วก็พยายาม สอนใจลูกน้องครับผมไม่ให้เขาทรยศเราให้ได้ ก็คืออันนี้จะ ถามว่าเริ่มที่ตัวเองได้ไหมมันก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันเริ่มที่ตัวคุณเองไม่ได้100%ก็ต้องดูก็ต้องให้ภาครัฐเนี่ยช่วยกันออกกฎหมายอะไรแบบนี้ด้วยเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ดีขึ้นแล้วคนจะได้ไม่กล้าทำผิดด้วย ส่วนคุณก็พยายามทำในสิ่งที่ดีไปครับผม แล้วก็คอยเรียกร้องรัฐบาลด้วยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ